สวัสดีครับ อยู่กับ Crypto Senpai ในเกม WOTV FF BE นะครับผม คลิปนี้ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเมื่อวาน ที่ผมเอาอายากะลง guild war เนาะแล้วก็มีข้อสงสัยอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราเปลี่ยน subclass ระหว่าง guild war ได้ไหม คือหมายความว่าเล่นสู้ครั้งแรกใช่ไหมครับ สู้รอบแรกใช้ timemage อยู่ นะพอ จบรอบแรกไปจะเข้ารอบ 2 ไปเปลี่ยนเป็น whitemage ได้ไหม นะครับอันนี้ที่อยากรู้จะทำ test ให้ดูเลย แล้วก็ทำไมถึงอยากที่จะเปลี่ยนแบบนั้น เพื่อที่จะป้องกัน skill หมด คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า skill หมดนะคือมันในแต่ละ skill อะครับ มันจะมีจำกัดจำนวนการใช้ในแต่ละ fight นะ ถ้า guild war fight แรกสมมุติ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ เราใช้ regen 2รอบไปแล้ว พอ fight ที่ 2 ของ guild war เราจะใช้ regen ไม่ได้แล้ว เนี่ยแหละ ผมก็เลยอยากลองเปลี่ยน sub job ดู นะครับ จะได้แบบแก้ปัญหาเรื่อง skill หมดนะ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า ว่าทำได้หรือไม่ได้แล้วดีไม่ดียังไง เมื่อกี้ลองดูคร่าวๆแล้ว กิลเนี้ย Attack น้อยหน่อย แต่ Magic 93 นะครับ เอ้ย 900 แต่อันนี้ อุ้ย กดผิด นี่ อันนี้น่าจะโอเคหน่อย นะครับ มีตัวหนึ่งแค่ 79 ไป ลองดู ตอนนี้ผมอายากาศเป็น timemage อยู่นะ ลืมบอก ไป ไง บับหลบ ทำไร ฮัสใช่ไหม regen ซะงั้น ไม่เป็นไร นำหน้าไปครับ เอ็น มา ลุงดีเดินอย่างมีสไตล์ สวยป้าเม ulti มาแล้วไม่เป็นไร อ้าว ยังไม่ฮิวครับ นี่ประมาทหรือเปล่า <laughs> ดีมาก เก็บ group damage ไปแล้ว เหลือทางขวาโอเค ดูดมาเอ็นเดดูดมาเยอะๆ อายากะ heal เอ็นสักทีก่อนก็ดีใช้ regen ซะหมดเลยแยดเปียด ไม่เก็บไว้ fight 2บ้างเหรอ อ่าฮะ เก็บ damage เดี๋ยวเราฝั่งนู้นแล้วอายากะเดินไป heal ถึงไหม ไม่ heal ครับ หาเสียงเดียวเลยครับ timemage ตอนนี้ เดี๋ยวดูอีก turn ซิอายากะทำไง เดินไป heal engelbert สักทีไหม ไม่ heal ครับหาโอเคไม่เป็นไร เดินไปฮิวสักทีไหม ไม่ heal ครับเกิดอะไรขึ้น <laughs> แม่ยึดตาม AI อย่างเดียวเลยนะ buff ก่อน heal debuff แล้วค่อย attack นะ เดี๋ยวก่อนเข้า fight ที่ 2 เราไปเปลี่ยน sub job ก่อนนะครับของอายากะ เดี๋ยวผมไปที่ formation ก่อนนะ Guild Battle อายากะ เปลี่ยนเป็น whitemage นะครับ โอเค กลับมา Guild War ต่อแล้ว คราวนี้เราเล่นเจอทีม Attack ฝั่งนู้นดูบ้าง Attack สูง แต่เลเวลไม่สูง เดี๋ยวนะ หาก่อน นี่เลเวลไม่สูง ทีมผมจัดการคนไอ้นี่ไปละ บอกเป็นอย่างดีแล้วดีแล้ว เอาตัวเวทดีกว่า โอ้โห ตัว attack ไปแล้วกัน วันนี้ดูมันช้าๆหรือเปล่าอ่ะ เอากดผิดกดผิดกดผิด ไม่รู้เซิร์ฟช้าหรือเน็ตช้า ไป ตัวนี้แหละ ลุยครับ เดี๋ยวดูการใช้ skill ของอายากะนะ ดูนะว่ามันจะใช้ skill whitemage หรือเปล่า ถ้ามันใช้ แสดงว่าเปลี่ยนได้ ถ้ามันเลิกใช้ hard อะ พามพามไม่ได้นะครับผม โอ้โห อันนี้เราหลบไปทางซ้ายเยอะดี อายากะ full life ไม่ค่อยติด ผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก faith ของอายากะผมยังต่ำ ผมเอาไปลงบาแลกอยู่ครับกำลังฟาร์ม ไอ้นี่ JP ในบาแลกนะ ฉะนั้น faith ก็เลยลด ผมยังไม่ค่อยได้ปั๊ม faith เลย เลยชุบไม่ติดเมื่อกี้อย่างที่เห็น โอเคนะครับ สรุปคลายข้อสงสัยนะ เผื่อบางใคร เอ้ย เผื่อบางคนรอดูคลิปนี้อยู่ก็คือว่าเราเปลี่ยน subclass ระหว่าง fight ใน guild war ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็เซตทีม กันก่อนที่จะเริ่ม guild war ตั้ง subclass นู่นนี่นั่นกันให้ดีนะ เพราะเราเปลี่ยนที่หลังไม่ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะมีคนคอมเมนต์บอกใต้คลิปของผมแล้วล่ะที่ผมเอาไปโพสต์แต่ว่าผมก็ยังเอามาทำคลิปอีกเผื่อบางคนน่ะยังไม่ได้เห็นโพสต์ของคนนั้นที่มาบอกว่าเปลี่ยน subclass ไม่ได้ นะครับก็เลยเอามาทำให้ เห็นกันแล้วใครแวะเวียนมาก็จะได้รู้ใครยังไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะ โอเค เอายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปของ Crypto Senpai ไว้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันต่ออีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนบาย